ขอต้อนรับสู่กระแสข่าวดัง ลูกชายศรเพชรรับโชคใหญ่สองเด้ง หลังเก็บอัฐิพาพ่อบังเกิดเกล้ากลับบ้าน ก่อนอื่นต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวศรสุพรรณในการสูญเสียนักร้องในตำนานอย่างศรเพชร ศรสุพรรณที่ได้เสียชีวิตแล้ว เนื่องจากมีอาการป่วยที่ก้อนเนื้อบริเวณกระเพาะอาหาร และเกิดภาวะน้ำท่วมปอด และรักษาอาการตามลำดับมานานจนถึง 2 เดือนกว่า เมื่อลูกชายได้แจ้งข่าวเศร้ากลางดึกว่าหลับให้สบายนะครับพ่อ พ่อเหนื่อยมามากแล้ว ผมสัญญาจะดูแลแม่ให้ดีที่สุด #เสียงเพลงของพ่ออยู่ในใจของแฟนเพลงทุกคนตลอดไป และในเวลาต่อมาต้องบอกเลยว่าทำเอาครอบครัวศรสุพรรณต่างเริ่มยิ้มได้เมื่อลูกชายศรเพชร โชคใหญ่หล่นทับ พ่อบังเกิดเกล้าให้ของขวัญใหญ่หลังจากลาโลกชั่วนิรันดร์โดยงานนี้แขกสิริโชคนั้นได้โพสต์รูปคุณพ่อกับเลขที่บ้าน หลังถูกหวยงวด 17 มกราคม 2565 และได้ระบุข้อความว่าขอบคุณครับพ่อ พาพ่อกลับบ้าน 159 ท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้ามาแสดงความยินดีอย่างมากมาย ต้องบอกเลยว่าล่าสุดลูกชายศรเพชรรับโชคใหญ่สองเด้ง หลังพ่อลาโลกให้ถูกหวยฮานอย เป็นของขวัญอีกครั้ง หลังเก็บอัฐิพากลับบ้าน โดยงานนี้แขกสิริโชค ได้โพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัวอีกครั้งหลังถูกหวยฮานอยเต็มๆว่า พาพ่อนั่งรถตู้กลับบ้านให้โชคอีกแล้วฮานอยรอบสุดท้าย โดยทะเบียนรถที่บ้านทะเบียนฮนกฮูกบใบไม้ 3649 ออกหวยลาวตรงๆเลยนั่นเองค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากทีนิวค่ะ